เป็นโฮชิโนะไอจากตัวละครเรื่องโอชิโนโกะหรือว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Pol la mueng cool cool วันนี้นะครับเราก็จะมีสาวน้อยสุดน่ารักจะมาพูดถึงการแต่งกาย Cosplay นะครับเป็นน้องสาวสุดสวยสุดน่ารักของผมเอง น้องตันหยง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
ช่วยแนะนำตัวเท่ๆให้เรารู้จักหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อตันหยงนะคะ เป็นคอสเพลเยอร์จังหวัดชลบุรีค่ะ ปัจจุบันนี้อายุสิบห้าปีนะคะ เป็นคอสเพลเยอร์มือใหม่ค่ะ ยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังพอมีอยู่ค่ะ
รู้สึกอย่างไรคะที่ได้ออกรายการนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ มันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แบบว่าแค่สัมภาษณ์อะไรธรรมดาก็ไม่เคย แต่ว่าเพิ่งมาเคยสัมภาษณ์แล้วก็เป็นครั้งแรกของคอสเพลย์ด้วย
แล้วคอสเพลย์นี่คืออะไรครับ
คอสเพลย์ในสายตาของหนูเป็นการแบบว่าแต่งตัวตามตัวละครที่เราแบบเราชอบเราปักหลักไว้ที่คนนี้แล้วก็ก็แต่งตัวตามคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเองไปด้วย
แต่งตัวตามคนนี้ยังไงคะเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นหนูแต่งตัวเป็นอ่าเป็นโฮชิโนะไอจากตัวละครเรื่องโอชิโนโกะหรือว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่ะ
แล้วมันสร้างรายได้ได้ยังไงครับ
ก็แบบว่ายิ่งเราคอสเพลย์เยอะๆไปออกงานคอสเยอะๆอ่าทำเชกิขายทำ เอส เอส ขายลงในกลุ่มลงในเพจแบบว่าก็จะช่วยสร้างรายได้ให้มีคนเข้ามาสนใจมากขึ้นแล้วก็ช่วยซื้อของที่เราขายช่วยแบบว่าคือมันก็ช่วยหลายอย่างอยู่ค่ะในการขาย
เมื่อกี้หนูบอกว่าเซกิเซกิมันคืออะไรอ่ะ
เชกิเหมือนอ่าจะเป็นรูปโพลารอยด์ค่ะแต่ว่าคือมันจะเป็นรูปของเราเองอะค่ะที่เราเอาไปขายแล้วก็มีการเขียนชื่อของคนที่ซื้อไปด้วยค่ะ
ตัวละครที่หนูแต่งตัวเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะคะ
อ่าเป็นตัวละครจากอนิเมะที่มาจากฝั่งญี่ปุ่นล้วนๆเลยค่ะ มันเป็นตัวละครเรื่องโอชิโนโกะค่ะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็เกิดมาเป็นลูกโอชิ ตัวละครที่หนูแต่งนะคะเป็นไอดอลค่ะที่มีลูกตอนอายุสิบหกค่ะ แล้วก็แบบว่าพออายุยี่สิบมาก็ <laughs> ก็นั่นเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปดูเองมากกว่า เพราะว่าไม่อยาก spoil ด้วยแหละ เพราะว่า spoil แล้วมันแบบว่ามันไม่อินค่ะ เวลาไปดูอนิเมะต่อแล้วแบบมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็มันก็เลยไม่อินไปด้วย
ทำไมถึงชอบตัวละครตัวนี้คะ
รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าโดดเด่นมากเลยค่ะ จริงๆตัวละครนี้แบบว่ามีตาที่แบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อคอนแทคเลนส์มาใส่เพราะว่าลืมซื้อค่ะ ลืมซื้อ
น้องตันหยงนี่ใช้เวลานานแค่ไหนคะในการแต่งตัวคอสเพลย์
ถ้าแต่งตัวแบบปกติก็ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือว่าถ้าแบบตัวละครนั้นมันมันยากจริงๆก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงได้
แต่งตัวสามชั่วโมงเพื่อไปงานสองชั่วโมงนี่นะครับไม่ทรมานเลยหน่อยนะครับ
ถ้าไปงานจริงๆมันทรมานกว่า
เดินกลางหนูก็ไม่ค่อยอายเพราะอะไรอ่ะ
อันนี้จากความคิดหนูนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคือเขามีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เขารู้สึกว่าเขาแต่งแบบนี้แล้วเขามั่นใจว่าเขาสวย เขาก็เดินไปเขาไม่ต้องแคร์สายตาใคร ถ้าเป็นหนูอะหนูก็ไม่หนูก็ไม่ค่อยแคร์สายตาใครนะ ถ้าเกิดว่าหนูแต่งแบบนี้ไปเดินงานในโรงเรียนหนูก็เออถ้าจะแบบอยากจะมองแปลกๆก็ก็มองสิทำไมอะแล้วแล้วมันทำไมอะไรเงี้ยมันไปหนักหัวคุณหรือว่าอะไร
น้องตันหยงนี่ลงทุนในการแต่งตัวคอสเพลย์เนี่ยเยอะไหมประมาณกี่บาทค่าเฉลี่ย
ก็เยอะอยู่นะคะ ก็คือมันทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานไหนแบบว่าชุดมันจะแบบไม่ได้เวอร์วังอลังการ สุดท้ายงบมันก็เยอะอยู่ดีค่ะ ทั้งค่าคอนแทคเลนส์ค่าชุด ไอชุดนี้ก็หมดไปเยอะเหมือนกันค่ะ น่าจะอ่าวิกสี่ร้อยชุดอีกประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย กว่าบาท แล้ว แล้วก็เครื่องสำอางอีกก็เกือบสามร้อยกว่าๆก็หมดไปเท่าที่รวมๆที่จำได้ก็คือพันสามค่ะ
คอสเพลย์ที่แพงสุดอะของตันหยงนี่ประมาณกี่บาทครับ
คอสเพลย์ที่แพงที่สุดประมาณพันเจ็ดค่ะที่เคยซื้อมาแต่ว่ารอบนั้นไม่ได้คอส
ถ้าเกิดหนูคิดว่าตัวละครที่หนูชอบอะเกิดขึ้นในชีวิตจริงอะคิดว่าเขาจะเป็นคนมีนิสัยเป็นยังไง
อาจจะแบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบสดใสมากแล้วแบบไม่ว่าหนูจะสดใสแค่ไหนเขาอาจจะสดใสแบบไปเยอะเยอะค่ะตัวละครที่หนูคอสอยู่ตอนนี้ก็คือแบบว่าในอนิเมะคือเขาสดใสมากคืออยู่ยิ่งมีลูกด้วยเขาก็ยิ่งสดใสหนักกว่าเดิมอีกค่ะก็รู้สึกว่ามันดูเป็นคนน่าเอ็นดูจังเลย
หนูเคยโดนทักว่าตัวเราเองเหมือนตัวละครในคอสเพลย์ไหมแบบนิสัยอย่างเงี้ย
อืมเคยนะคะเคยแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยค่ะก็คือบอกว่าอุปนิสัยของเหมือนตัวละครที่หนูคอสอยู่ตอนนี้เลยค่ะเพราะว่ามันสดใสร่าเริงเหมือนกันอยู่ที่โรงเรียนแล้วแบบยิ้มเยอะหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยก็แบบแล้วเพื่อนบอกว่าเวลาแต่งอะหน้าสดมันจะแบบหน้าอุบาทแค่ไหนพอแต่งออกมาเพื่อนก็บอกว่าสวยสวยมากๆ
น้องตันหยงมีเหตุการณ์ไหนแบบที่ประทับใจด้วยในการแต่งกายคอสเพลย์อืม
ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าหนูจะแบบว่าหนูจะมีรุ่นพี่คนนึงคือรุ่นพี่คนนี้แบบว่าเขาคือเขาเป็นคอสเพลเยอร์มาก่อนหนูแล้วเวลาเขาคอสอะหน้าตาเขาดีมากทีนี้แบบว่าเหมือนช่วงนั้นแบบรู้สึกว่าลืมไปว่าตัวเองสั่งวิกมาด้วยแต่คิดว่าสั่งมาแต่ชุดก็เลยไปไปบ่นกับรุ่นพี่คนนั้นว่าเออเนี่ยลืมสั่งวิกมาแล้วก็หมดตังค์ไปแล้วทีนี้พี่บอกว่ายืมวิกพี่ก่อนไหมอะไรอย่างนี้พี่เขาก็ให้วิกมาทีนี้หนูก็ไม่ได้คิดว่าวิกมันจะพันกันขนาดนั้นแล้วก็แบบหนูนั่งสางวิกนานมากประมาณสองชั่วโมงหนูไม่ได้กินข้าวเพราะหนูนั่งสางวิกแล้วก็แบบว่าคอสเพลย์เสร็จแล้วแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบก็ส่งให้พี่เขาดูว่าพี่เขาอยากดูพอส่งไปปุ๊บคือพี่เขาชมว่าแบบเออสวยก็แบบน้อยครั้งมากเลยที่ว่าพี่เขาจะชมคนอื่นสวยรู้สึกมันไม่น้อยแต่ว่ามันรู้สึกดีใจที่เขาชมเพราะว่าแบบเออเราเราก็ชอบเขาอันนี้ปลื้มปลื้มเฉยๆเพราะว่าเขาดูเป็นคนน่ารักดี
อืม
friendly แล้วก็แบบใจดีใจกว้างให้แบบให้คนที่ไม่รู้จักเขาจำชื่อหนูไม่ได้สักรอบแต่เขาก็ยังอุตส่าห์ให้ยืมวิกก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะประทับใจว่ะ
อืม สองครับน้องตันหยงจะมีโอกาสแบบว่าวางแผนแต่งคอสเพลย์ตัวอื่นบ้างไหมในอนาคต
โกโจซาโตรุจากจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารค่ะ
อ๋อโอเคมาถึงชอบตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าแบบว่ามันดูเป็นตัวละครที่ตาเขาดูมีเอกลักษณ์แล้วพูดในตัวละครเขาก็เขาก็ดูหล่อค่ะเขาดูหล่อดีรู้สึกว่าตัวเองอยากจะลองเปลี่ยนคอสเป็นผู้ชายบ้างเพราะว่าตั้งแต่ชุดคราวที่แล้วกับชุดคราวนี้ก็มีแต่ชุดผู้หญิงค่ะ
อืม น้องตันหยงคิดว่าการคอสเพลย์อย่างเงี้ยจะสามารถสร้างรายได้ได้ไหมครับแล้วก็สร้างมาจากไหนครับผม
ได้ค่ะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเช่นที่หนูบอกไปตอนแรกว่า สามารถทำเชกิขายได้ทำ เอฟ เอส ขายได้แล้วก็สามารถเปิดโปรเปิดไพ่แล้วแบบว่าเอารูปที่ตัวเองถ่ายมาค่ะถ่ายแบบเป็นกลุ่มเอามาวางขายหน้างานคอสเพลย์ได้อันนี้หนูก็หนูก็ไม่เคยไปซื้อด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะซื้อจากเฟซก็คือเป็นเชกิซะส่วนใหญ่ แต่ว่าเชื่อว่าหน้างานน่าจะขายดีกว่าค่ะเพราะว่าแบบ
เอาโอเค
มันได้เรื่อยๆค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับน้องตันหยงจะมีอะไรจะฝากถึงคนที่เริ่มหันมาสนใจการแต่งกายคอสเพลย์ครับผม
โอเค อืมอยากจะบอกว่าถ้าอยากคอสเพลย์อ่ะ เริ่มได้เลยค่ะ เพราะว่ามันถ้าเริ่มต้นอ่ะมันไม่มีคำว่าสายอยู่แล้วค่ะ ยังไงแบบว่าถ้าเกิดว่าเริ่มต้นตอนนี้คือเรามีโอกาสสร้างรายได้อีกเยอะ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 ขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต ยิ่งถ้าเป็นในวัยเรียนในตอนนี้อะค่ะ ก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องขอเงินพ่อแม่แบบต่อไปเรื่อยๆว่าเออแม่ขอตังค์หน่อยอะไรอย่างนี้ คือเราสามารถทำรายได้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าหนูก็เชื่อว่าหนูทำรายได้ด้วยตัวเองได้เหมือนกัน
สามารถติดตามผลงานของน้องตันหยงได้ทางไหนบ้างครับช่องทางไหนบ้างเอ่ย
มี สาม ช่องทางนะคะที่สามารถติดตามได้ค่ะ ก็คือ Facebook ก็คือเดี๋ยวจะให้ฝากพี่อู๋ติดไว้ตรงนี้นะคะ มี Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ค่ะ สามารถติดตามงานได้ แล้วก็ตอนนี้กำลังขายเชกิอยู่นะคะ สามารถ ดี เอ็ม มาซื้อกันได้นะคะ สอบถามได้เรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคคุณน่ารักมากครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องตันหยงนะครับว่างๆเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันใหม่เนาะสวัสดีครับ
โอเค โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงครับความน่ารักความสดใสของน้องตันหยงเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าแสดงออกสุดๆเลยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย